สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับก็ต้อนรับสู่การปรุงกินกับอาเล็กกันอีกนะครับ Cooking Eating with Alex นะครับวันนี้พามาทำซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับพี่น้องครับ เราก็ตำซ้ำเกลือกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำมาทำกันมักกันเลยครับ น้ำมันหอยนะครับช่องทามจอนโตครับพี่น้องครับกากาเอาตามไปด้วยซีอิ๊วขาวนะครับเกลือเล็กน้อยนะครับผงพริกไทยป่นตามไปด้วยผงรสดีหมู พี่น้องครับหลังจากนั้นทำการนวดคลึงคลาวนะครับสักเดียวเราทำการทอดกันครับพี่น้องครับรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มามามาครับพี่น้องครับตั้งกระถานะครับพอน้ำมันเริ่มเดือดเราก็ทำการทอดกันครับ หอมหอมพี่น้องครับซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับวันนี้ ปรุงกินกับมาเล็กนะครับสลับปรับเปลี่ยนกันไปกับบาร์บีคิวนะครับพี่น้องครับปรุงอาหารไทยพื้นบ้านบางบางครั้งนะครับ เราตอนนี้เราร้านอาหารนะครับของ Cooking Eating ยังปิดอยู่นะครับก็เลย ตั้งใจว่าจะ present อาหารออกไปให้ท่านได้ ดูเพื่อมีความสุขความสำราญใจ เกิดจะเอาไปปรุงกินก็ไม่เสียหายนะครับพี่น้องครับจะมีคำบรรยายเอาไว้ทุกคลิปนะครับสุกเลยครับพี่น้องครับ อ่า หอมเหลือเกินครับพี่น้องครับซี่โครงติดมันเล็กน้อยนะครับชุ่มฉ่ำ โอ้ ทำกินร่อยๆครับอาเล็กนะครับพี่น้องครับอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านวิถีไทยวิถีชีวิตนะครับว่าโบราณก็ทำกินแบบไหน วันนี้ก็คือเราทำซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยมากินกันยัวๆกันแล้วนะครับพี่น้องครับสักเดียวไปชิมกันครับพี่น้องครับว่าอร่อยแค่ไหน
ปั๊บโอเค
มาครับมาครับสุกแล้ว ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับแล่ที่ว่าปั๊บหรือไม่ปั๊บ อืม ปั๊บ